สวัสดีครับ <coughs> มาติดตามชมกันต่อนะครับ หลังจากที่เราหยุดไปสองวันนะครับผม สภาพปากทางเข้ารังนะครับผม ก็ยังมีชันโรงเข้าออกอยู่นะครับผม นี่นะครับ ทีนี้ไปดูด้านหลัง เหมือนเขาจะเจาะรูสำเร็จแล้วนะครับผม เขาใช้รูนี้เป็นรูเข้าออกแทนเลยนะครับ เห็นไหมครับ มาเกาะแล้วเข้าออกตรงรูนี้นะครับ เดี๋ยวดูภายในรังกันก่อนดีกว่าครับ ว่าเขายังไง เพราะว่า <laughs> แสดงว่าใช้วิธีดินน้ำมันอุดเนี่ย ไม่ได้ผลดินน้ำมันเนี่ยเป็นได้แค่ตัวประคองนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะทำยังไงให้เขา เข้าออกทางที่เราตั้งต้องการเหมือนเดิมนะครับ หยุดไปสองวันก็เลยเปลี่ยนทางเข้าออกเลยครับผม อ่า ตอนนี้เรามาเปิดดูในกล่องกันนะครับ ไปดูตรงปากทางสิ อ๋อ นี่ครับ เขาเอาดินน้ำมันมาอุดไว้ตรงนี้แล้วนะครับผม เขาจะไม่ให้ออก เขาจะไม่ออกทางนี้แล้วนะครับ เขาจะไปออกทางที่เขาเข้ามาทำไว้ใหม่นะครับผม เราต้องทำการแก้ไขครับ โอเค เดี๋ยว เห็นไหมครับ เขาพยายามอุดปิดปากรูนี้นะครับ ฝั่งนี้ ยังเข้าออกได้ แต่เขาอุดทำให้รูในตัวในชั้นในกล่องเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวแก้ไขก่อนครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็งัดดินน้ำมันออกมาจากรูเดิมนะครับ แต่ทีนี้มาดูนะครับ เห็นไหมครับ เขามีจุดที่พยายามจะขุด นี่ รูนี้เป็นรูที่หนึ่ง อ่า รูนี้เป็นรูสายยางเหรอครับ ส่วนตัวนี้เป็นรูที่เขาขุดออกมาด้านทางด้านบนแทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแก้ไขก่อนดีกว่า จะทำยังไงให้เขาไม่สามารถย้ายรูได้ เดี๋ยวผมขอคิดนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีดีกว่านะครับ ทำกันเสร็จ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการแก้ไขโดยการผมขยายรูทางเข้าให้ใหญ่ขึ้นนะครับของเดิม เพื่อให้ได้กับขนาดของปากท่อเราปากสายยางเรานะครับผม ตรงนี้นะครับ มองไม่ชัด ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็จะเอาสายยางเสียบเข้าไปเลยนะครับ เพื่อให้มันพอดี มันจะได้เข้าออกไม่ได้นะครับผม จะได้กัดดินน้ำมันไม่ได้ โอเค เดี๋ยวลองดูเลยครับ แล้วก็ผมทะลวงตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ไปนะครับ ครับ นี่คือวิธีการของผมนะครับ ผมก็จะใช้ก๊อตเทปกาวเนี่ย แปะ ให้ทั่วก่อนแล้วเจาะรูให้มันเล็กลงนิดนึง นะครับผม หลังจากที่เราทะลวงแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อให้สายยางเข้าไปแบบฟิตๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาสายยางเสียบให้ดูนะครับผม ใช้วิธีนี้ เอาละครับ ตอนนี้ผม ปิดรูด้วยเทป กาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูว่าจะได้ผลไหมนะครับ เพราะว่าดินน้ำมันเนี่ย เราทำให้รูแนบสนิทยาก เราใช้เทปกาวเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ แปะเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวดูว่าเขาจะ ยอมไหม นะครับผม จะมาออกทะลวงรูนี้แล้วด้วย ให้เขาเขาออกเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะยอมออกตามที่เราคิดไว้นะครับผม โอเค เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ แต่ไม่เป็นไร ไม่ถือว่านับหนึ่ง อย่างน้อยเราก็รู้ว่าดินน้ำมันไม่ได้ผลนะครับ โอเค เดี๋ยว มีเวลาผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ทะลวงเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ โอเค โอเค ขอบคุณครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่เรา อุดปากรังไปใหม่นะครับผม อันนี้ ก็เห็นได้ว่าตอนนี้ก็กลับมาออกปากรังเดิม อ่า เยอะขึ้นนะครับผม จากเมื่อเช้าตอนแรกนะครับ ที่เรามาแล้วเขา อ่า ไปออกรูเดิมนะครับผม ขุดดินน้ำมันเราออกแล้วก็ออกรูเดิม ตอนนี้เห็นไหมครับว่า เขาก็มา ซ่อมแซมปากรังนี้มากขึ้นแล้ว โอเค แต่ก็ยังมีบางตัวนะครับ เมื่อกี้ผมสังเกตดู ที่ว่าพยายามจะออกปากรังนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเขาไปเริ่มต้นใหม่ครับผม โอเค ก็ มาดูอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในกล่องดีกว่า ตอนแรกว่าจะไม่เปิดดูในกล่องแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ แต่ ดูแล้วคงต้องเปิดดูอีก อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเหมือนเริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะว่าเขาไปออกรูเดิม เอาละครับ เรามาดูกันในกล่องดีกว่านะครับ อ่า มาออกปากรูนี้แล้วนะครับผม ก็ เริ่มสังเกตว่ามีตัวเริ่มมาซ่อมแซมเอาชันมาอุดตามช่องว่างนะครับ นี่นะครับ รูทางออกนะครับผม รูทางออกที่จะไปออกปากปากไอ้นี่เรานะครับปากกล่องเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะครับมีบางตัวนะครับที่อยู่ด้านนอก ยังจะ กลับทางเข้าเดิมที่เขาเข้าคงใช้เวลาเข้าออกจากปาก ทางนั้นประมาณสักวัน ถึงสองวันนะครับทำให้ชินนะครับ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ สิ่งที่ผมจะจับตาดูตอนนี้ก็คือว่า เขาไม่มีดินน้ำมันแล้วก็คงแกะออกไม่ได้แล้ว แต่ดูว่าเขาจะขนอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะครับจากปากจากรังเดิม นะครับ โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับผม นี่ก็เวลาประมาณสักห้าโมงเย็น นะครับผม สภาพปากทางหน้ารังนะครับ ก็ อย่างที่เห็นครับผม ก็มีชันโรงวนเวียนเข้าออกอยู่นะครับ แล้วก็ไปดูทางด้านหลังรังนะครับ ก็ยังมีอีกหลายตัวที่พยายามหาทางเข้า ในทางเข้าเดิมนะครับ ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรไม่แน่ใจว่ามี ช่องว่างตรงไหนที่มุดเข้าได้หรือเปล่านะครับผม เขาก็พยายามบินแล้วก็หาทางเข้านะครับ ซึ่งเท่าที่ผมมองตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ยังไม่เห็นเขาเข้าไปตรงไหน เขาแค่เหมือนพยายามหาทางเข้าใหม่นะครับเห็นไหมครับบินอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกัน ผมคงต้องอาจจะต้องหาวิธีใหม่ในการแก้ไขตรงจุดที่เป็นกระดาษกาวตรงนี้นะครับผม เพราะมันซับซ้อนเกินไปเวลาผมแปะเนี่ยครับมันทำให้เราไม่รู้ว่ามีช่องว่างตรงไหนที่เขาเข้าออกได้นะครับผม ก็อาจจะใช้วิธีอื่นนะครับเดี๋ยวลองดูใช้วิธีไหนดีที่จะเหมาะสมที่สุด นี่คือ นี่คือปากทางเข้าด้านหน้านะครับ ผมจะเปิดกล่องด้านในให้ดูนะครับผม ว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสำหรับ ด้านในนะครับ กล่องด้านในรูด้านหลังนะครับ ก็สภาพก็จะประมาณนี้ ครับชัดไหม ขมักเขม้นเข้าออกกันเยอะมากเลยนะครับ เหมือนพยายามทำปากรังตรงนี้จริงๆแล้วนะครับผม เหมือนเขาต่อให้มันเป็นเหมือนกับท่อครับผม เป็นท่อที่ยื่นออกมาจากจุดเดิม ทำไมถึงจะเห็นชัดเดี๋ยวผมพยายาม ตรงนี้โอเคตรงนี้น่าจะเห็นชัดกว่า นี่นะครับ เขาพยายามเอาชันเนี่ยมาทำเป็นปากทางเข้ารังตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขมักเขม้นมากเลย ถ้าเขามีการปิดตรงนี้อีกเมื่อไหร่แสดงว่า แน่นอนแล้วครับก็มีทางเข้าออกทางอื่น โอเค ตรงอื่นก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับนี่เป็นทางฝั่ง ก็เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม โอเคขอบคุณมากครับ